อ่ะผมไปเที่ยวนครมาครับ นครศรีธรรมราชครับ สถานที่เที่ยวเนี่ย <laughs> จริงๆ ไม่ได้อยู่ใน plan เลยครับ แต่ พี่ชานะครับ พี่ชาคือคนขับรถครับที่ที่ผมจ้างมาในทริปนี้นะครับเขาเป็นคนพื้นที่เขาก็บอกว่าไปที่นี่สิ ไปลองดูสนุกดี มันดีนะมีคนไปเต็มเลยมันคืออะไรพี่ เนี่ยไปนั่งให้ปลามันตอดขาเล่นแล้วก็อ๋อสปาเท้าที่เป็นปลาเหรอแล้วก็เคยไปแล้วนี่หว่าอะไรเงี้ยก็คงไม่ต่างกันมั้งคิดในใจไงก็เออแต่ก็เขาแนะนำมาก็มันเวลามันเหลือด้วยแหละมันก็อ่ะลองดูก็ได้มาที่นี่เลยฮะสวนตาสันปลาตอด นี่เข้าไปก็เป็นสวนนะครับเป็นแบบมีที่จอดรถอยู่ในสวนเลยครับเป็นสวนทุเรียนเข้าไปในสวนทุเรียน เข้าไปก็เขาก็มีกฎต่างๆนานานะครับค่าเข้าก็ถูกมากครับยี่สิบบาทครับคนละยี่สิบบาทเท่านั้นแล้วก็ไม่มีอะไรเลยครับเข้าไปถึงเนี่ยก็มีชิงชงชิงช้ามีตู้โทรศัพท์โบราณให้ไปถ่ายรูปเล่นนะครับไม่มีอะไร ไปถึงปุ๊บอ่าเนี่ยครับพี่ชาใส่เสื้อสีฟ้าเนี่ยนะครับ มาปั๊บก็นี่ก็มีกฎกติกามารยาทต่างๆนานาครับซึ่งผมก็ไม่ค่อยได้อ่านหรอกก็อ่านแล้วว่ารู้ก็ต้องถอดต้องถอดรองเท้าเนี่ยคนนั่งเต็มเลยฮะ คนนั่งแบบเหมือนนั่ง นั่งจงกรม <laughs> นั่งนั่งอย่างเงียบๆอะครับนั่ง เปี่ยมไปด้วยสมาธินั่งกันก้มหน้านิ่งๆเราก็เออมันดูมันเงียบอยู่ที่นี่แล้วก็มีเสียงมีเสียงน้ำไหล แล้วก็เอออ่ะชิลดีอ่ะลองไปนั่งดูให้ปลามันตอดก็ได้อ่ะ เวลามันเหลืออ่ะลองดูลองดูพอ จุ่มลงไป เฮ้ย <laughs> ตอนแรกไม่มีอะไร พอมันมาเท่านั้นแหละดอกแรกมันจุ๊บเฮ้ย ผมเนี่ยแบบเฮ้ยแล้วยกเท้าขึ้นอะเฮ้ย <laughs> คือคือมันตกใจ มันตอดแรงมาก มันเหมือนเอาเออเราโดนจะบอกเอาเข็มจิ้มมันก็เข็มมันดูแหลมไปอะมันไม่แหลมเท่าเข็มครับแต่มันแข็งแข็งเหมือนเขาเอาปลายลองจินตนาการถึงไม้ครับไม้ที่มันขอบไม้แหลมแหลมขอบโลหะอะไรก็ได้ครับแล้วมันแล้วมันมาจิ้มตรงขาเราจึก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 แล้วมันไม่ได้จึกเดียวไงมันมาทีไม้เนี่ยมาเป็นเป็นฝูงอ่ะมาแย่งกันจิ้มขาเราจุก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 ตรงเท้าเราจุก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 แล้วก็โอ๊ยโอ๊ย ยอมรับนะครับว่าสองสามดอกแรกเนี่ยเอาขึ้นเลยยกขาขึ้นแล้วแบบเชี่ย กูจะกูจะเอาขาลงต่อดีไหมเนี่ยคือมัน มันเจ็บๆอ่ะปลาต่อที่ผมเจอมามันคือแบบ มันตัวเล็กๆใช่ไหมปากเล็กจุกจิกจุกจิกมันจะจักจี้อ่ะคันๆจุกจิกจุกจิก แต่เนี้ย ตัวแม่งใหญ่ ตัวแม่งใหญ่มากตัวใหญ่จะเท่ามือผมอยู่แล้วหันก้มมาดูโอ้โหตัวมันเริ่มเลยว่ะ แล้วมันก็ตอดจุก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 เหมือนมันหิวอ่ะปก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  คือแบบ แล้วก็ เอาวะมาแล้ว ก็มาแล้วก็ต้องสู้ดิวะเขาก็นั่งนิ่งกันหมดอะยิ่งมีพี่ข้างๆผมอะพี่ผู้หญิงข้างๆผมครับนั่งนิ่งมากครับ แล้วหันไปดูเท้าเขาอะปุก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 แล้วเขาก็นั่งนิ่งๆแล้วก็คุยกับเรานี่นะมันจะอย่างนี้อย่างนั้น มันสบายดีนะมันจะช่วยทำให้เซลล์ที่อะไรก็ไม่รู้อะ แล้วผมก็บอกเออเออครับได้ครับแล้วผมก็จุ่มลงไปใหม่มันก็ตุกตุกตุกก็โอ้ โอ้อะ ก็ต้องก็ทนอะเออทนอยู่สักพักเลยจนแบบเออวะกูเริ่มชินกับการการที่มีไม้มาจิ้มจิ้มเท้าแล้วเนี่ยหันไปถ่ายดูคนอื่นก็แบบโอ้โหปลาเต็มเลยครับเต็มเท้าเขาเลยอ่ะเขานั่งเฉย โอ้โห ชิลกันแบบว่าผมก็เริ่มชินแล้วนั่งชินจนได้ใจแล้วเอ้ยโอเคเว้ยกูได้ละก็เรียกแฟนผมลงมาบ้างมานี่มาลองมาลอง <laughs> ไม่ได้กูห้ามโดนคนเดียวมาโดนด้วยกัน <laughs> แล้วแฟนผมอะประเภทแบบขี้กลัวครับเขาเป็นคนขี้กลัว เขาจะแบบอะไรที่มันแบบไม่เคยเขาจะกลัวไว้ก่อน กลัวก่อนเลยนั่ง จุ่มลงไป ลุ้นแบบหน้านี่ลุ้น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 แล้วก็อาการเดียวกันเลยครับพอดอกแรกโดนก็ไปปุ๊บยกขา <laughs> คือคือแล้วแล้วรอบข้างอ่ะเขาเงียบกันไงฮะ มีเสียงน้ำไหล แล้วเขาก็นั่งหลับตานั่งคุยเงียบๆไอ้นี่มาโอ้ <laughs> ก็นั่งขำกันนะครับเดี๋ยวให้ฟังเสียงประกอบนะ เอาลงไป เอาลงไป เอาลงไปเอาขึ้นเอาลงไป
ใจจะวายแล้ว
พอนางเอาขาขึ้นผมก็บอกเอาลงไปเอาขาลงไปมันต้องลง <laughs> สนุกไม่มีอะไรสนุกเท่าแกล้งเมียนะครับ <laughs> ตอนเลิกก็หน้าตาอย่างที่เห็นนะครับก็
ไม่เสียชาติแก่ อันนี้เสียชาติแก่มาก ๆ
สงสารก็สงสารนะแต่ว่ามันสนุกดีอะ <laughs> ก็สำหรับใครที่สงสัยนะครับเอ๊ะเขามานั่งให้ปลาตอดทำไมซึ่งผมสงสัยแล้วผมจะกลับบ้านผมก็อ่ะไหนมาดูดิมันมันอะไรวะทำไมเขา เขาต้องมากันอะไรเงี้ยเขาเชื่อกันว่านี่ครับเขาบอกว่าสิ่งที่เราจะได้จากการให้ปลาตอดเท้าก็คือที่ฝ่าเท้ามันจะมีส่วนรวมของปลายประสาทปกติเราจะนวดใช่ไหมครับแต่อันนี้ไม่ต้องก็ให้เหมือนปลาไปจิ้มที่เท้าอ่ะ เออประมาณนี้ให้มันจิ้ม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 มันก็เหมือนกับการนวดเขาบอกว่าชั้นนอกของผิวหนังจะเป็นชั้นของหนังกำพร้าซึ่งจะมีการหลุดในรูปของขี้ไคลและชั้นนอกสุดของหนังกำพร้าเนี่ยจะประกอบด้วยชั้นเซลล์ที่ตายแล้วถึง ยี่สิบห้าถึงสามสิบ ชั้นอ่าเพราะฉะนั้นแบบปลามันใช้ริมฝีปากซึ่งเป็นปุ่มเล็กๆไอ้แหลมๆที่ผมบอกเนี่ยตอดที่ฝ่าเท้าจะทำให้เซลล์ที่ตายไอ้ยี่สิบห้าสามสิบ ชั้นที่ผมพูดเมื่อกี้มันหลุดออกคือปลาก็ช่วยแบบเหมือนแซะออกมาให้อ่ะ เออก็เป็นความเชื่อของเขานะครับก็เป็นให้ธรรมชาติบำบัดนะเนาะซึ่งการที่สปาเท้าแบบเอาปลามาตอดเนี่ยเราก็เห็นมาเยอะแหละเนาะไม่ใช่เรื่องแปลกอะไรแต่อันเนี้ย มันได้ตรงที่ว่าตัวมันใหญ่ แล้วมันอยู่ท่ามกลางธรรมชาติจริงๆอันนี้เป็นพี่ชาเขาบอกว่ามันเป็นปลาที่มาจากน้ำตกจริงๆแล้วมันแบบมันอยู่ของมันเองตามธรรมชาติแล้วเจ้าของสวนน่ะเขาน่าจะเป็นผู้ค้นพบมั้งอาจจะเป็นว่าเอาเท้าไปจุ่มแล้วมันก็มาเองหรืออะไรสักอย่างนะครับก็ถือเป็นสิ่งน่าสนใจแล้วกันสำหรับผมมันมันธรรมชาติไงสปาเท้าที่กรุงเทพที่เราเคยเห็นหรืออะไรเงี้ยมันจะเป็นจุ่มในตู้ปลาเนาะซึ่งเขาก็เลี้ยงไว้แหละแต่อันเนี้ยธรรมชาติเลยปลามันก็มาตามลำธารเลยของมันอะแล้วตัวมันใหญ่มากมีทั้งปลาตะเพียนปลาสร้อยนกเขาก็สนุกดีฮะสำหรับใครที่เคยไปสปาเท้ามาเนอะอยากให้มาลองที่นี่ครับถ้าได้มาเที่ยวนครศรีธรรมราชเนอะมาเลยครับสวนตาสันนะครับปลาตอดนะครับอือหือ ตอดสะใจจริงๆครับประทับใจนะครับก็ไม่เสียชาติแก่เนาะเราทำอะไรที่ไม่เคยทำอ่ะบางคนอาจจะกลัวปลาตอดอะไรอย่างเงี้ยเนาะก็ลองดูนะครับมันก็ไม่ได้ตายนะ <laughs> ก็นั่งมันก็แค่แบบ อะไรเงี้ยหยุยๆเติมสีสันในชีวิตดีนะครับอย่าไปเสียชาติแก่อะไรลองได้ก็ลองดูแฟนผมดิเห็นไหม <laughs> อย่ามาลองทุกคนดูเลยเห็นไหม ดูสภาพที่นะ <laughs> โอเคครับอ่านทุกเม้นต์นะครับเม้นต์มาได้นะครับสวัสดีครับ